เราจะถอดน็อตฝาตรงนี้ออกมาให้หมดนะครับ เพราะว่าเราจะทำการเปลี่ยนขาเกียร์
เอาน็อตน็อตอีกตัวไม่แก่
นะอ๋อเออ
มีน็อตอยู่เนี่ย หมดเออ
อืมโลโลยาวนี่
เอาแค่นี้นะ
โลยาว เอาถุงมือมาถุงมือ
ไม่ต้องหรอก
ฮะ
ไม่ต้อง
ถุงมือมือแล้วก็เอา
เขาบอกว่าไม่เอาพี่ก็จะยัดเป็นที
อืม มันรั่วใช่ป่ะที่อาทิตย์นั้นมันเครื่องรั่วตรงนี้ใช่ไหม ไหม <laughs> ก็
เอาน็อตครอบเลย
ทางทางข้างในจะเหมือนจะเหมือนเต็ม ข้างในข้างในจะเหมือนเต็มเลย มันไม่ต้องต้องต้อง
เลย
เปลี่ยนมาเป็นใหม่ไหม
ประเก็นขาดก็
นี่ มันสั่งมาแล้ว
ขาดไหม
ขาดไปแล้วเนี่ยประเก็นเนื้อ
เปลี่ยนใหม่พี่
มีมีมีของหมายป่ะ
มี
แล้วอะไรอย่างนี้ต้องต้องมันต้องทาจะแรกมันไม่ต้องใช่ไหม
ไม่ต้อง
โอ้ย
มันมัน
น็อตพาร์ทกันมีสามตัว
โดนเนี่ยเอาทำอะไร
ให้ผมจับให้ไหม
แต่มันออกเรื่องยัง
ออกเลย
มันมีเยอะเนี่ยดูดิสภาพไม่น่าเป็นรถเลย
เออ แล้วไอ้ไอ้ คุณวีบอกว่าให้เอาอันนี้หน่อยที่ล้างขวดนมเล็กๆน่ะ
อ๋อ
แหย่เข้าไปหน่อยได้แหย่เปล่า
ไม่เห็นไม่ไหนไม่รู้
แหย่แหย่เข้าไปหน่อย
ใส่เกียร์ไม่ได้เหรอ
แต่เราต้องไปต่อภาษีเองอ่ะ
โอ้ยเกียร์ไม่ออกเลยวะ
สิบปีสิบกว่าปีหรือเปล่าไม่แน่ใจ และ
มัน
ไม่รู้สึก
แน่นวะ
เออออกแล้ว
เออ
ใครวะ
เดี๋ยวมันออกเยอะๆล้างผัก
เยอะเองเยอะมากเลย เน่าแล้ว
ไหนพวกไหน นี้เราไปฝักเขาได้ไหม มันเข้าข้างในเปล่า
เพราะมันไหลไปอะ
ควร
โอ้ มันเยอะอย่างนี้เราเอาเอาไฟจุดไม่ได้เหรอ จุดเผาเลยได้ป่ะ เนี่ยแหละถังเนี่ย มันข้างในฝุ่นมันเยอะน่ะเอาไฟจุดได้ป่ะ อืมล้างๆอย่างเงี้ยก่อนแล้วก็เอา เอาน้ำน่ะ เออ แล้วก็เอาค่อยเอาน้ำมันล้างอีกทีหนึ่ง หนูเอาสายยางน่ะ
เนี่ยไปแล้ว
เออเอาเอา สายเอาสายยางฉีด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 แรงๆเลยนะ เอาเอาฉีดเข้าไปข้างในก่อนแล้วก็คว่ำแล้วก็เอาเอาน้ำมันล้างอีกทีหนึ่ง มันน่าจะออกหมดเลย
เริ่ม
นี่หนึ่งนะอ่ะ แต่นี้ เราใช้กองมันก็ตันเหมือนเดิมพอเราใช้กองก็ตันเหมือนเดิม
ใหม่จะได้ รอชื่อใหม่จะได้รู้
เออ กองนะ เอากองสียังเนี่ย สียัง คันนี้สียังได้ยินป่ะ
ปัญหาต่อไป
แล้วแล้วมันพอดีไหมกลับมันหรือว่ามัน
ก็ดีอยู่แต่มันเด็กยึดที่มัน
เล็กเล็กเล็กแล้วผมมากๆให้มันพอดีได้ไหม
สงสัยมันใช้ได้แค่ข้างเดียวแน่แหละ ข้างที่มีไฟอ่ะแต่ข้างที่ไม่มีไฟมันใช้ไม่ได้
ใส่ให้ผม ไม่ถ่าย
เบอร์แปดไปไหนอะ
ต้องซ่อมเขี้ยวแล้ว
ชื่ออะไร
ใครโทรมาวะโทรศัพท์ไปแน่เลย แต่แม่งเจอกู
เด็กนะ
ไอ้วายุปกติมันไม่นอนใช่ไหมเออเมื่อวานไปถ่ายมันไปอ่ะ
มึน
เรียบร้อยเลย
มันจะมีแหวนเนี่ย
แต่ตอนที่ยังไม่โดนด่าพี่
อืม
ตอนนี้ไม่มีใครว่ากู
ใคร
เรียบร้อยเลยอีกสักแป๊บ แล้วมีสามตัวไม่ใช่เหรอพี่
เอาแหละ เหี้ยอะไรวะ
ไบร์ทมาถ่ายพี่หน่อย จับ ตากล้องที่ดีที่สุดในโลกอะ คลิปนี้ถ่ายทำไปสองวันนะฮะ
ทำไมวันแรกไม่เสร็จ
เราต้องพึ่งพี่โก้อีกแล้วใช่ไหม
อ๋อไอ้เหี้ยนี่น็อตหลุดเหรอวะ เออ ไว้เอากระถางกระถางน้ำเงินให้หน่อย
แป๊บนึง
ปิดเลย มาตัดอ่ะ
หาตา
มาตัดอยู่ไหน
อยู่นี่ น็อตหายตัวนึง พี่น็อตหายตัวหนึ่ง อ๋อนี่ เอาน้ำมันเครื่องอันนั้นไม่ได้
เหรอ
อีกสองวันมันเกิดกูละกูรอ
ใช่เหรอ
แล้วมาบอกกูทำไม
หอมมั้ง
วันเกิดพี่อีกสองวัน พี่เกิดวันอาทิตย์เหรอ เอ้ยอีกสองวันได้ไงวะ วันนี้วันอะไร
ไม่ไม่ไม่วันนี้เกิดวันพฤหัส
แล้วเกิดวันอะไรอาทิตย์
พฤหัส
ก็คือวันอาทิตย์แรกเหรอ
เรา
ใครเป็นยาอ่อนกันเนี่ยพี่หรือไม่
มึงอะ อะไร
มันมีซีนก่อน
ไปถามน้าต้องเซเว่นเลยแม่ดิ จริงกูดูไม่ออกเลยตัวไหน อ๋อ
ถ้ามาตรฐานมันน่าจะอยู่ประมาณนี้นะมาแล้วปะ
บังจากไหนวะเนี่ย